ไม่คิดเลยครับว่าในการแถลงข่าวของมาดามไฮวันนี้ ทุกคนจะได้คำตอบว่าไปคู่เลยครับ พิธิวัตต์สุกิจธรรมกุล และเอกนิษฐ์ปัญญา
ใช่ ใช่ครับ จริงๆในมุมผมเนี่ยผมมองว่าพิธิวัตต์เป็นเต็งหนึ่งมาตลอดนะในการ
อืม
ในการที่จะเป็นเบอร์หนึ่งที่มีโอกาสย้ายออกไปจากเชียงรายสูง จริงๆดีลเอกนิษฐ์เนี่ยผมมองว่ายังเป็นดีลเซอร์ไพรส์ด้วยนะ เพราะมันไม่มีวี่แววพี่ปู
อืมอืม ครับ
แต่ว่าพอสัญญาน้องมันเหลือ สี่ห้า เดือนเนี่ยอันนี้มันคือปัญหาละขณะที่พิธิวัตต์
ครับ อืม
คุณท่านคุณมิติติยไพรัตน์บอกมาตลอดว่าอยากให้ไปเมืองนอกใครจำได้
อืม อืม อืม
คุณมิติก็มาบอกว่าพิธิวัตต์คือต้องไปเมืองนอกต้องไปเจลีกเช่นเดียวกับเอกนิษฐ์ปัญญาต้องไปเจลีก
อืม อืม
ผมว่าหลายๆอย่างที่มันกระเพื่อมในทีมมันส่งผลต่อการยื่นข้อเสนอซึ่งคุณไฮ
ครับ อืม
บอกมามาดามไฮบอกมาแล้วว่ามันเป็นดีลแค่วันเดียวพี่ปู
อืมอืม
สำหรับพิธิวัตต์นะมันเป็นดีลแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือเมื่อวานนี่แหละที่มีการยื่นข้อเสนอมาแล้วข้อเสนอเนี้ยผมว่ามันอาจจะปั่นป่วนในสโมสรพอสมควร
ครับ ใช่ อา อืม ครับ
สุดท้ายสุดท้ายทางพิธิวัตต์ก็บอกว่าอ่ะผมว่าทางเชียงรายก็ให้พิธิวัตต์ตัดสินใจนะผมว่าเชียงรายแฟร์เคสนี้เชียงรายเชียงรายเจ๋งเชียงรายยืดอกรับว่าเอ้าอยากไปไหมถามนักเตะทุกคนว่าใครมีทีมใหม่ไหมผมเชื่อว่าเขาต้องถามอย่างนี้นะอ้าวแล้วเหมือนกันถามพิธิวัตต์หรือถามใครว่าใครมีข้อเสนอจากทีมไหนไหมหรือ
ครับ อืม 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 <chuckles>
บีจีมาทางนี้เลยไหม
อา คือ คือก่อนหน้าเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเชียงรายโดนเจาะ
ครับ
โดนเจาะพอสมควรเลยนะฮะ จนต้องมีการถามกันทั่วหน้าว่ามีใครอีกหรือเปล่า
ครับ ใช่
แสดงตัวออกมาครับ มีใครอีกหรือเปล่า
จะได้เซตทีมถูกจะได้เซตทีมฤดูกาลหน้าถูก
อ่ะ อา อ่านะครับ อะฮะ และสุดท้ายเนี่ยก็มาเป็นพิธีวัฒน์ถามว่า เอ่อ ดีลที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ แล้วมันก็จบอย่างเร่งด่วนอย่างที่วันนี้ผมดูคุณไฮแถลงข่าว ประธานไฮแถลงข่าว ดูเขาเสีย เสียใจเหมือนกันนะโยนะ นะครับ มีหยุดเป็นผู้หยุดพูดเป็นช่วงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับสะอื้นนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อยากพูดเลย เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนพูดเองว่าจะปล่อยก็คือไปต่างประเทศเท่านั้นนะครับ แต่ว่า
ครับ
ก็ต้องเข้าใจมันไม่มีใครผิดเลยเขาบอกอย่างนั้นนะฮะ ทั้งผู้เล่นก็ไม่ผิดสโมสรก็ไม่ผิดมันเป็นเรื่องของวิถีฟุตบอลล้วนๆนะครับ ถามว่าตัวพิธิวัตต์สุจิตธรรมกุลเนี่ยนะครับทำไมโยถึงบอกว่าเอ่อในความรู้สึกของโยพิธิวัตต์คือเต็งหนึ่งที่จะไปนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเอ่อนอกจากพิธิวัตต์จะอยู่ในความต้องการแล้ว ราคามันไปได้โย
ถูกถูกครับผมผมบอกมาตลอดว่า จริงๆแล้วเนี่ยพิธิวัตต์คือเบอร์หนึ่งของเชียงรายพิธิวัตต์คือความต้องการของสโมสรใหญ่ๆนะพี่ปู
ครับ
กองกลางตัวรับเนี่ย
อือฮึ
ถามว่า บี จี พยายามใช้ฉัตรมงคลพยายามใช้สารัต มันมันก็ยังไม่
ครับ
smooth สักเท่าไหร่ ขณะที่อย่างเมืองทองอ่าเมืองทองพอเสียพอเสียฉัตรมงคลมาปีที่แล้วก็ยังไม่ดีขณะที่บุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์ใช้ใครใช้รัตนากรใหม่คามิก็ยังก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
ซึ่งถ้าย้อนถ้าย้อนกลับไปดูในตำแหน่งทีมชาติในตำแหน่งเชียงราย
ครับ
พิธิวัตต์เล่นได้เนียนมาก smooth มากแล้วก็แข็งแกร่งมากคนบ้าอะไรเล่นทั้งฤดูกาลพี่ปู
อืม ครับ
ใช่ไหม ก็เก่งจริง
มาตรฐานสูงร่างกายดีนะครับไม่ต้องวัดดวงเลยอ่ะอย่างอย่างกรณีของเอกนิษฐ์ต้องไปวัดดวงว่าซื้ออนาคตนะเพราะว่าจะหายเจ็บกลับมาคราวนี้จะกลับมาฟอร์มดีๆได้หรือเปล่าอันนั้นคือต้องไปวัดดวงแต่พิธิวัตต์เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ ถูก
เป็นของในตลาดที่ใครๆก็ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันจึงเป็นเรื่องที่มองสองมุมนะครับก็คือมุมแรกก็คือเป็นเต็งหนึ่งอย่างที่โยบอกมุมที่สองก็คือว่าจะเป็นคนที่เชียงรายต้องการจะเก็บไว้มากที่สุดอะนะฮะปล่อยเอกนิษฐ์
ถูกถูก
ผมก็ยังคิดว่านอกจากเรื่องของในแง่ของความผูกพันแล้วเนี่ยในเรื่องของเอ่อการปล่อยตัวไปก่อนหน้านี้ปล่อยให้ยืมมันไม่ส่งผลกระทบกับทีมไงแต่ว่าขาดพิธิวัตต์ปีนี้น่าสนใจมากว่าจะส่งผลกระทบกับทีมขนาดไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเต้คือกำลังสำคัญในการได้ทุกแชมป์
ครับ
ของเชียงรายนะครับและตัวพิธิวัตต์เองก็เป็นผู้เล่นที่เป็นทุกแชมป์ของเชียงรายเหมือนกันนะครับ
คือการปล่อย ในช่วงเวลาวันเดียวกับสองดีกรีทีมชาติ พี่ปูอันนี้มัน
อืม
ประธานสโมสรหรือว่าเราเป็นเจ้าบ้านเราเป็นเจ้าของเนี่ย มันก็ต้องสะอึกใจมันก็ต้องมันก็ต้องอึดอัดนิดนึงพี่ปูอันนี้เข้าใจทางเชียงรายเข้าใจมาดามไฮเลยพี่ปู รู้อยู่แล้วว่าถามว่า
อืม
มันต้องเสียไหม
อืม
ด้วยด้วยห้วงเวลาด้วยเศรษฐกิจแบบนี้อันนี้เข้าใจได้มันต้องเสียแต่ว่ามันไม่ใช่เสียแบบข้ามคืนเดียวแล้วต้องมาประกาศไลฟ์สดว่าโอ้โหเสียพิธิวัตต์กับเอกนิษฐ์ซึ่งมันเป็นแบรนด์ของสโมสรไงพี่ปู
ครับ อ่าฮะ อ่ะแต่ว่าในเสียมันมีได้นะนะครับ
ครับ
แน่นอนว่าในทุกดีลของการย้ายตัวเนี่ยนะครับอย่างที่ประธานไฮเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครผิดนะครับทุกคนก็ได้หมดอย่างกรณีของพิธิวัตต์เนี่ยนะครับคุณสิริชัยเขาคอมเมนต์มาบอกว่าพิธิวัตต์อยู่เชียงรายได้ สองแสนสามหมื่น ไป บี จีได้
ครับ
ห้าแสน อันนี้ได้หนึ่งละผู้เล่นได้หนึ่งละเอาในแง่ของ
ครับ
รายได้ก่อนนะนะครับไม่รวมไม่รวมกับ passion นะฮะอย่าลืมว่า
อืม
พิธิวัตต์อยู่กับเชียงรายมานานมากนะครับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งคือชีวิตเขาเริ่มต้นที่เมืองทองแล้วก็มาเชียงรายมาประสบความสำเร็จที่เชียงราย มันก็ถ้าเป็นนักฟุตบอลเนี่ยบางทีมันก็อิ่มตัวเหมือนกันนะกับบรรยากาศในทีมกับอะไรแม้ว่าเขาจะซื้อบ้านอยู่ที่เชียงรายเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันมี การไปไปเริ่มต้นกับทีมใหม่เนี่ย passion ใหม่มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเอาในแง่ของรายได้ก่อนรายได้ส่วนตัวของพิธิวัตต์นะครับหรือว่าเอกนิษฐ์ เงินเดือนต้องมากกว่าเดิมแน่นะครับเมื่อวานเราบอกว่าเอกนิษฐ์ก็มาจากเด็กปั้นของเชียงรายมาจากอะคาเดมี่เงินเดือนก็ไม่ได้สูงมากอยู่เชียงรายแต่พอไปอยู่กับเมืองทองนะครับ
อืม ครับ อาจจะไม่หลักแสนด้วย อาจจะไม่ถึงหลักแสนด้วยนะพี่ปูอืม
ใช่ แต่ผมว่ามีแสนมีหกหลักนะครับ
ครับ
พอไปอยู่เชียงรายสองแสนห้าสมมตินะฮะมันก็นี่คือนี่คือความสำเร็จในแง่อาชีพของนักฟุตบอลนะครับพิธิวัตต์อ่าอย่างอย่างที่คุณท่านนี้เขาบอกว่าอยู่บีอยู่เชียงรายได้สองแสนสามไปบีจีได้ห้าแสนอันนี้คือความสำเร็จในแง่อาชีพเงินเดือนขึ้นเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่บ่งบอกถึงความสำเร็จแล้วก็อนาคตของเขานะนะครับอันนี้ทั้งสองคนส่วนตัวนะครับส่วนสโมสรนะครับคุณไฮก็บอกมาตลอดโดยเฉพาะยิ่งในช่วงหลังบอกว่าเธอพยายามที่จะขายอย่างอื่นนะครับขายสินค้าออนไลน์ออฟไลน์นะครับหาสปอนเซอร์และก็เชื่อว่าถ้าไม่ขายใครเลยทีมอยู่ได้นะฤดูกาลนี้
อืม ครับ ครับ ถูกถูกครับ อืม
ล่าสุดจะทำแอปพลิเคชันที่จะได้เงินมาอีกจำนวนมหาศาลละเท่าที่คาดเดานะฮะแต่
ครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันคือการได้เงินสดๆเป็นหนึ่งในวิถีของธุรกิจฟุตบอลนะครับ การปล่อยให้กับ
ใช่
บี จี การปล่อยให้กับปล่อยเอกนิษฐ์ให้เมืองทองก่อนนะครับเมื่อวานเราประเมินกันว่ายี่สิบแปดล้าน นะฮะวันนี้เพจพี่บีบางปะกงบอกว่าคุณป๊อก
ครับ
วิรัตหัวทอง ให้สัมภาษณ์ว่ากำลังอยู่ในช่วงอของการดีลขั้นสุดท้ายละถ้าไม่มีปัญหาอะไรจะเปิดตัวอาทิตย์หน้านะฮะคาดว่าค่าตัวจะเป็นสามสิบผมว่าก็ประมาณนี้แหละ
อืม
มันอยู่ที่ option อย่างที่โยบอกนะครับ
ใช่ใช่ครับ
บางตัวเนี่ยบางอย่างเนี่ยไม่ได้เป็นเงินสดแต่ว่าเป็นด้วยตัวผู้เล่นที่แลกเปลี่ยนกันไปแต่ว่ามันประมาณตัวเลขก็ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มูลค่าประมาณนี้นะฮะ
ครับ ก็อ่าอย่างเคสของเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยพี่ปูจะยี่สิบแปดจะสามสิบแต่ว่ามันมีบวกนักเตะอีกสองคนไง
อืม
อย่างที่เมื่อวานผมบอกว่ามีมาโกบาลินี่ในเซ็นเตอร์ฮาล์ฟหรือว่าอาติคุณมีท้วมในตำแหน่งกองกลาง
อ่า ครับ อืม
ซึ่งอาติคุณเนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งของพิธิวัตต์สุขจิตธรรมกุลเลยนะ ผมมองไว้แบบนี้หรือเปล่าอ่าและอีกมุมหนึ่งการเสียพิธิวัตต์ไปที่
อาอาๆ อืม
บี จี ผมว่า
อืม
การมองผู้เล่นในสนาม ของเชียงราย
ครับ
ไม่หมูนะพี่ปู การเสียไปก็จริง
อืมๆ
เชียงรายอาจจะไม่หานักเตะใหม่ แต่จะได้นักเตะบางคนหรือเปล่า
ครับ
จาก บี จี ซึ่งนักเตะของ บี จี คุณภาพใช้ได้อยู่แล้วล่ะ หลายๆคน
อา
แต่ว่าจะได้ใครเดี๋ยวรอดู
ครับ
ผมว่าแล้วมันมีสัญญาในเรื่องของสปอนเซอร์เรื่องอะไรหลายอย่างด้วย
อา
บี จี กับเชียงราย
ครับ ครับพอพอเริ่มต้นด้วยเอกนิษฐ์ปัญญา ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เนี่ยนะครับแล้วมาพิธีวัฒน์เมื่อวานเราประเมินกันไว้โดยผมใช้
ครับ
ราคากลางจากบรรดาเอเย่นต่างๆนะเขาบอกว่าประมาณสามสิบแต่ผมก็ทิ้งเอาไว้ว่าไอจะมากขึ้นขนาดไหนเนี่ยน้อยลงไม่น้อยกว่านี้แน่นะครับเริ่มต้นพิธิวัตรที่สามสิบแน่ๆนะครับแล้วผมเผลอผมว่าเผลอๆจะเป็นการเริ่มต้นดีลนี้ที่ราคานี้ด้วยแต่ผมก็ทิ้งเอาไว้ว่ามันอยู่ที่การดีลถ้าสมมุติว่า
ครับ ครับ อืม
ดีลได้ดีนะครับสโมสร สามารถที่จะเรียกได้ขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวสโมสรละว่า จะมีคู่แข่งขันเยอะไหมในการเข้าร่วมบิดดีลนี้นะฮะ
ใช่
ก็น่าจะมากขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏว่าวันนี้เนี่ยว่ากันว่านะครับ
ครับ
มูลค่าของพิวัตรเนี่ยมูลค่านะไม่ใช่ตัวเงินนะ อยู่ที่ประมาณห้าสิบล้าน อ่ะแต่ตัวเงินสดเนี่ยเข้าใจว่าไม่ถึงอาจจะเป็นสี่สิบบวกผู้เล่นหรือบวกสัญญาบวกออปชั่นอะไรก็ตามแต่จะอยู่ประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าตัวเลขเงินสดสดกลมๆสมมุติว่าสี่สิบนะซึ่งมันก็สมเหตุสมผลนะสำหรับพิธิวัตรเพราะว่าราคากลางที่เราว่าไว้สามสิบเนี่ยนะครับราคา
ครับ อืม ครับ ครับ
บวกไปอีกเนี่ยผมว่าตัวเงินสดที่เชียงรายน่าจะได้จากกรณีของพิธิวัตรสี่สิบไปบวก ทางฝั่งของเอกนิษฐ์อีกประมาณสักสามสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับสองคนรวมกันผมว่า ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้ประมาณสักเจ็ดสิบล้านเป็นเงินสดอันเนี้ยนี่คือ
อืม
ความสำเร็จของสโมสรในแง่ของธุรกิจฟุตบอลนะเดี๋ยวเรื่องของทีมค่อยว่ากันนะเรื่องของโครงสร้างของทีมค่อยว่ากันเพราะฉะนั้นอันนี้สองข้อละนักเตะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะได้ passion ที่มันมันมากขึ้นนะครับสโมสรได้เงินกลับมาหมุนเวียนประมาณสักเจ็ดสิบล้านตัวนี้นะฮะ
ครับ อืม ครับ
ที่เขาบอกว่าห้าสิบแล้วมันจะมันจะรวมไปแปดสิบเนี่ยผมผมผมไม่นับเรื่องของเอ่อ option อื่นๆแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าเจ็ดสิบอันนี้ถือว่าทำให้เชียงรายเนี่ยมีเงินทำทีมต่อไปได้สบายๆเลยนะครับหายใจหายคอโล่งเลยนะฮะ
อืม ๆ ใช่ครับ แล้วก็ผมว่าบริหารจัดการแล้วก็ดึงนักเตะใน อ่ะ คุณภาพอาจจะไม่ใช่ทีมชาติ
อืม
แต่ว่าใกล้เคียงเนี่ยเข้ามาได้อีกหลายคน
ครับ
ผมผมมองแบบนี้นะ
อืม
แต่ว่า นักเตะที่เหลือที่ ที่เหลืออยู่เนี่ย ทางผู้บริหารทางทีมงานเนี่ย อ่ะ ก็ต้องไปพูดคุยกันให้ดีนะพี่ปู ถามว่ามันตกอกตกใจไหมกับสองเคสนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่ามันตกอกตกใจนะ นักเตะในทีมเนี่ย ทีมกระเพื่อมไหม ก็ผมว่ามันต้องมีนิดนึงอ่ะ จะบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันคงตอบแบบนั้นไม่ได้
อืมอืม และที่สำคัญก็คือว่าอ่ะจากนี้ไปก็เป็นคำถามที่ ประธานฮั่นนะครับเออประธานไฮคุณฮั่นต้องตอบกับแฟนฟุตบอลของตัวเองว่าทิศทางของเชียงรายจะเป็นยังไงต่อไปซึ่งเขาก็มั่นใจว่าด้วยวิถีของการปั้นนักเตะจากอะคาเดมี่มาเนี่ยนะครับเขาจะทำได้ดีมีนักเตะหลายๆคนที่ถูกดันขึ้นมานะครับแต่ว่าตัวผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยในแง่ของ
ครับ
การที่จะต้องแบกรับภาระจากนี้ไปศิวกรเตียตระกูลใช่ไหมโย
อืม ใช่ครับ
มันจะไหลต่อตามไปหรือเปล่าเพราะเขาไม่ตอบสัญญานะอืม
มีใครอีกสุริยาสิงห์มุ้ย ใช่ครับ ชินภัทรลีอ่อ อืม
อ่ะรอยต่อตรงเนี้ยมันจะมันจะมากขนาดไหนอ่ะอย่างคุณทูบหอมบอกว่าได้จากพิธิวัตต์สามสิบล้านไปต่อยอดสร้างเด็กขึ้นมาคุ้มและยั่งยืนแน่นอนนะครับ การปั้นเด็กของเชียงรายศักยภาพการปั้นเด็กของเชียงรายไม่แพ้ใครในประเทศ อันนี้อันนี้ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าเขาก็สร้างเอกนิษฐ์ขึ้นมาสร้างใครขึ้นมานะที่ที่เจ็บไปโยคือ
โชติพัฒน์พุ่มแก้วอ่า
หลายคน อาพัฒน์พุ่มแก้วนะครับแต่ว่ารอยต่อตรงเนี้ย มันจะมันเป็นเรื่องปกตินะของการปล่อยตัวหลักไปจำเมืองทองได้ไหมแล้วมันก็จะเข้าสู่รอบของการสร้างโย
ถูกถูกครับ
แล้วก็หมุนกลับมาอีกทีนึงนะครับอ่ะอย่างน้อยๆเนี่ยตอนเนี้ยก็มี มีค่าตัวจากทั้งสองคนนี้ไปแล้วก็กลับไปสร้างขณะเดียวกันทีมมันต้องแข่งขันต่อไปไงจะไปสร้างอย่างเดียวเนี่ยแล้วไปรอความสำเร็จอีกสามปีข้างหน้าสองปีข้างหน้ามันก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นมาตรฐานของทีมก็ยังคงต้องอยู่ต่อไป
ใช่ใช่ครับก็ทุกอย่างมันต้องเดินไปคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเชียงรายเนี่ยผ่านมรสุม ในสโมสรในการแข่งขันในไทยลีกมาเยอะมากพี่ปู
ครับ อืมอืม
อา อาดามไฮพูดไว้ว่าแค่นี้เราไม่ตายพี่ปูจะอามีประโยคนึงซึ่งผมผมก็เชื่อว่าเชียงรายผ่านอะไรมาเยอะมากผ่านทั้งเรื่องของสนามแข่งต้องไปแข่งที่เชียงใหม่อ่าในเรื่องของช่วงที่วิกฤตในเรื่องของการเงิน
ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
เรื่องของโอ้โหคุณมิติติยภัยรัตน์เนี่ยพาขับ
อืม
รถไปแข่งเองมันมีมาหมดแล้วแล้วเชียงรายผ่านมาจนได้แชมป์ไทยลีกได้ผมเชื่อว่า
ครับ
เขารักฟุตบอลจริงๆแล้วเขาทำ
อืม
ผมว่ามันจะกลับมาได้อะพี่ปู
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด นะครับ